โอ้โหคราบชาไทยเหลืองขนาดนี้จะซักออกหรือเปล่านะ เยอะมากนะคะ นี่เป็นคราบของชาไทยนะคะ ที่ติดเสื้อผ้าลูกๆเรานะคะ เมื่อกี้เทใส่เสื้อนี่แหละนะคะ เพื่อที่จะทดสอบว่าสีของชาไทยคราบของชาไทยนี้จะซักสะอาดไหมนะเทผงซักฟอกนะคะ พอประมาณนะคะ อ่าตอนนี้ตีฟองก่อน อันนี้เราจะมาทดสอบว่า วันนี้เราจะมาทดสอบว่าชาไทยนะคะ ที่ติดบนเนื้อผ้าชุดนักเรียนนะคะ จะหลุดลอกออกไหมนะคะ คราบหนักมากเลยนะ แล้วก็ชาไทยเป็นน้ำที่มีสีด้วยนะคะ จะมีน้ำเริ่มเหลืองๆแล้วนะคะ แต่ว่าถ้าให้ดีนะคะ ให้แช่ทิ้งไว้หนึ่งคืนนะ ถ้าเป็นคราบที่แบบหลายวันแล้ว แต่ถ้าเป็นคราบใหม่ๆก็สามารถซักได้เลยนะคะ สีเริ่มซีดแล้วนะ อ่า สีเริ่มหลุดออกแล้วนะคะ ต้องใช้เวลาในการขยี้นิดนึงนะคะ เพราะเป็นคราบฝังลึก หรือว่าซักออกยากฝังลึกมากนะคะ สามารถเทผงซักฟอกลงเนื้อผ้าได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแช่ทิ้งไว้หนึ่งคืนนะคะ เดี๋ยวตอนเช้าเราจะมาซักใหม่อีกรอบหนึ่งว่าจะสะอาดไหมนะคะ แช่ทิ้งไว้หนึ่งคืนคือออกนะคะ ทุกคนคราบชาเย็นนะคะที่เหลืองๆนะคะ เราแช่ทิ้งไว้เลยหนึ่งคืน ถ้าเป็นคราบที่ฝังแน่นแบบคราบที่แห้งแล้วนะคะ ก็แช่ไว้ได้เลยนะคะ ซักครั้งแรกก็คือซักก็ขยี้ก่อนซักให้มีสีออกนิดนึงก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยเทน้ำนะคะ เทน้ำที่เหลืองๆออกแล้วผสมผงซักฟอกใหม่นะคะ ก็แช่ทิ้งไว้เลยนะหนึ่งคืนนะคะคราบสกปรกก็จะหลุดลอกออกไปเลยเห็นไหมจากเหลืองๆนะคะ ก่อนที่จะมาซักนะ ซึ่งเป็นคราบที่ฝังแน่นมากแล้วก็ซักออกยากมากเลยนะคะ